สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับชายครับ พูดไปก็น่าตกใจนะครับ วันนี้วันออกอากาศของเรานี่ผ่านไปแล้ว 6 เดือน ครึ่งปีแรก
<laughs> ใช่ครับ
สำหรับทุกๆคนนะครับที่มีภารกิจอะอย่างชายก็มีภารกิจเรื่องละคร ภารกิจของครอบครัว ภารกิจของธุรกิจ มันก็มีอุปสรรคบ้าง มีผลสำเร็จบ้าง แต่ยังไงชีวิตมันต้องเดินต่อไป แต่มาช่วงเวลาว่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นเรามีคำแนะนำให้กับแฟนๆ รายการของเรา ที่สามารถชมภาพยนตร์อย่างมีความสุขมากในเครือโรงภาพยนตร์ SF นะครับ เพราะตอนนี้หนังซัมเมอร์เนี่ยโอ้โหเรียงคิวกันมาเต็มไปหมดเลย อย่างเช่นสัปดาห์นี้เป็นหนังที่ทุกคนรอคอย F1 The Movie รับประกันได้ว่าเครือโรงภาพยนตร์ SF นั้นมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจรอคอยเรา อย่างเช่นนี้โอ้โห
นี่เลย
ถังป๊อปคอร์นขนาดยักษ์
ใช่ครับ
ใครที่รักการสะสมเนี่ยโอ้โหอุ้มกลับบ้านได้เลย
<laughs> แน่นอนครับ เพราะว่านอกจากภาพยนตร์แล้วเนี่ยนะครับทาง SF ก็ยังมีเนี่ยนะครับเรื่องราวการพาคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่จักรวาลของแฟนดอม
ใช่ครับ โอ้โห
กับเทศกาลภาพยนตร์เฉลิมฉลอง K-POP สุดยิ่งใหญ่ใน Hype Cinefest in Asia ด้วยนะครับที่ทาง
โอ้ โอ้
SF เนี่ยรวบรวมมาคอนเสิร์ตระดับตำนานเลยทีเดียวนะครับที่ยิ่งใหญ่มากมายเนี่ยนะครับน่าสนใจแค่ไหนนะครับมีรายละเอียดยังไงบ้างมาชมกันได้ในช่วงนี้เลยครับกับ SF News ของเราครับ
ช่วง SF News
สัปดาห์นี้นะครับมีภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง F1 The Movie นะครับที่เล่าเรื่องราวของ Sonny Hayes ครับซึ่งแสดงนำโดย Brad Pitt ได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะเขาเนี่ยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองที่สุดของ Formula 1 ในยุค 90 ครับจนกระทั่งเขาเนี่ยนะครับประสบอุบัติเหตุอย่างน่าสยดสยอง 30 ปีต่อมาครับเขากลายเป็นนักแข่งรับจ้าง แล้วเมื่อรูเบน เซอร์เบนเตสนะครับที่แสดงโดยฮาเวียร์ บาเดมนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขา ซึ่งเป็นเจ้าของทีม Formula 1 ที่กำลังประสบปัญหาและใกล้จะล้มละลายเข้ามาหาเขารูเบนนะครับโน้มน้าวซอนนี่ให้กลับมาที่ Formula 1 อีกครั้งหนึ่ง เพื่อโอกาสครั้งสุดท้ายในการกอบกู้ทีม และเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก เขาจะขับเคียงข้างกับโจชัวเพียสที่แสดงโดยเดมเซนไอเดรสนักแข่งหน้าใหม่ของทีมที่ตั้งใจจะเร่งระดับการแข่งของตัวเองให้เหนือขึ้นไปอีก แต่ขณะที่เครื่องยนต์คำราม อดีตของซอนนี่ตามทันเขา และเขาก็พบว่าใน Formula 1 เพื่อนร่วมทีมคือคู่แข่งที่ดุดันที่สุดของคุณ และเส้นทางสู่การไถ่บาปไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถเดินทางได้คนเดียว ภาพยนตร์เรื่อง F1 The Movie นะครับเข้าฉายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาครับ แฟนๆ ห้ามพลาดนะครับ พิเศษเฉพาะสมาชิก SF Plus ซื้อตั๋วหนัง F1 The Movie ทุกที่นั่งรับ Collectible Ticket 1 ชิ้น มีให้สะสมกัน 2 แบบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไปที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาครับ แฟนๆ F1 ห้ามพลาดนะครับ กับชุด Super Giant F1 Bucket ที่ SF ให้คุณได้คุ้มจุใจนะครับกับถังป๊อปคอร์นขนาด 380 ออนซ์ในราคา 299 บาท ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังสามารถรับน้ำอัดลมขนาด 32 ออนซ์เพิ่มอีก 2 แก้วในราคา 99 บาท Super Giant F1 Bucket จำหน่ายแล้ววันนี้นะครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาครับภาพยนตร์เรื่อง F1 The Movie เข้าฉายแล้ววันนี้นะครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา และที่โรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium และสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับชายมีข่าวดีสำหรับ stan ตึก Hype นะครับมาฟังกันทางนี้กันได้เลยนะครับ เพราะว่าทาง SF ขอยกตึก Hype มาไว้ที่โรงภาพยนตร์ครับ เพื่อเป็นการเข้าสู่จักรวาลแฟนดอมกับเทศกาลภาพยนตร์เฉลิมฉลอง K-POP สุดยิ่งใหญ่ใน Hype Cinefest in Asia ครับ ที่ SF นะครับรวบรวมคอนเสิร์ตระดับตำนาน ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ของ BTS Map of Soul 1 หรือคอนเสิร์ตของหนุ่ม 17 World Tour Be the Sun และยังมี Tomorrow Together World Tour Act Sweet Mirage รวมถึงคอนเสิร์ต ENHYPEN World Tour Fate และยังมี Hype Cinema No Re Bang ให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้สนุกกันอีกด้วยนะครับ พร้อมพบกับประสบการณ์พิเศษจากศิลปิน HYBE ที่ยกกันมาทั้งตึก ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้ในราคาเริ่มต้นที่นั่งละ 350 บาท ทุกที่นั่งรับของพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้อีกด้วยนะครับ ความพิเศษทั้งหมดนี้มีให้ที่ SF เท่านั้นครับ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ อยู่ด้วยกันต่อกับ Movie Guru ของเรานะครับในช่วง Movie Guru Highlight กันแล้วนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์ให้คุณผู้ชมกันอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้แล้วครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามรายละเอียดที่น่าสนใจทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ กับเราสองคนในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
มาเริ่มกับข่าวของนักแสดงหนุ่มคนนี้นะคะเกลน พาวเวลที่ยังคงฮอตไม่หยุดตั้งแต่แสดงภาพยนตร์เรื่อง Top Gun Maverick เขาก็โดดเด่นมากจะมีงานชุกทั้งการแสดงเบื้องหน้า และทำงานเบื้องหลังด้วยค่ะ และตอนนี้ก็มีข่าวว่าเขาจะได้ร่วมงานกับผู้กำกับคนดังอย่างรอน โฮเวิร์ดในภาพยนตร์เรื่องใหม่ของค่าย Amazon MGM Studios โดยจะเป็นเรื่องราวของนักผจญเพลิง ซึ่งผู้กำกับรอน โฮเวิร์ดเคยกำกับการแสดงภาพยนตร์แนวนี้มาแล้วกับภาพยนตร์เรื่อง Backdraft ที่ฉายเมื่อปี 1991 ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวเผยว่าโปรเจกต์นี้จะไม่ใช่ภาคต่อหรือรีเมคของ Backdraft แต่เรื่องราวจะเน้นไปที่เพื่อนสมัยเด็กสองคนที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งตอนนี้กลายเป็นนักดับเพลิงที่ประสบความสำเร็จ และต้องเผชิญกับไฟป่าเท็กซัสที่โหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้น คงต้องไปติดตามกันค่ะ ต่อกับข่าวของนักแสดงคู่นี้นะคะเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์และโรเบิร์ต แพตตินสันที่ได้มาแสดงร่วมกันในภาพยนตร์เรื่อง Die My Love และตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่าทางค่ายผู้สร้างภาพยนตร์ได้ประกาศวันฉายของภาพยนตร์เรื่อง Die My Love ออกมาแล้ว ว่าจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ที่สหรัฐอเมริกา ในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ หลังจากการฉายรอบปฐมทัศน์ที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานครั้งที่ 78 มาแล้วค่ะซึ่งในช่วงของการฉายในวงกว้างนั้นก็จะมีภาพยนตร์เรื่อง The Running Man ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือของ Stephen King และ Predator Badlands ที่นำแสดงโดย Elle Fanning เข้าฉายในเวลาใกล้เคียงกัน สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Die My Love จะเป็นแนวดราม่าผสมจิตวิทยาที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายปี 2017 ของ Ariana Hurwitz โดยเล่าเรื่องราวของนักเขียน และคุณแม่ลูกอ่อนที่กำลังค่อยๆ เข้าสู่ความบ้าคลั่ง เพราะเธอถูกขังในบ้านเก่าในมอนทานา ซึ่งเราจะได้เห็นเธอแสดงพฤติกรรมหงุดหงิด และเอาแน่เอานอนไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เพื่อนของเธอต้องวิตกกังวล และหมดหนทางมากขึ้นเช่นกันค่ะ
What if someone saw us?
Outside of us, no one knows what happened, right?
มาต่อกับการแนะนำตัวอย่างล่าสุดของภาพยนตร์เรื่อง I Know What You Did Last Summer ในฉบับปี 2025 นี้ก็จะมีตัวละครจากภาคก่อนมาร่วมแสดงด้วย ซึ่งในภาคนี้ก็จะมีทีมนักแสดงรุ่นใหม่ที่ต้องมารับบทกลุ่มวัยรุ่น ที่ต้องเผชิญกับผลลัพธ์อันน่าสะพรึงกลัว จากการตัดสินใจผิดพลาดในอดีตที่พวกเขาพยายามซ่อนไว้ จนกระทั่งมีบางสิ่งบางอย่างตามกลับมาทวงคืน ใครที่ชอบภาพยนตร์แนวเชือดสยอง รอติดตามชมให้ได้ในโรงภาพยนตร์ ปลายเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
We are not gonna die today.
ปิดท้ายกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Springsteen Deliver Me From Nowhere ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่อ้างอิงมาจากหนังสืออัตชีวประวัติเรื่อง Deliver Me From Nowhere The Making of Bruce Springsteen Nebraska โดยจะเป็นการโฟกัสไปที่ช่วงเวลาของการทำอัลบั้ม Nebraska ของ Bruce Springsteen ที่ถูก release เมื่อปี 1982 สำหรับผู้ที่มารับบทเป็น Bruce Springsteen ก็คือ เจเรมี่ อเลน ไวท์นักแสดงผู้เคยเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำและเอมมี่มาแล้ว ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้เขาเข้าชิงรางวัลในเวทีต่างๆ ได้อีกครั้งหรือไม่ ต้องรอชมกันนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Springsteen Deliver Me From Nowhere ซึ่งก็จะเข้าฉายที่สหรัฐอเมริกาในช่วงเกือบๆปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
Sonny Hayes.
You may know him by reputation.
ผลงานจากผู้กำกับ Top Gun Maverick F1 The Movie วันนี้ในรูปแบบ IMAX ScreenX 4DX MX 4D Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์